สวัสดีเด้อจ้าพบกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan เนาะค่ะเนาะ เติมกาแฟนะคะนี่มาสบายดีกันเมื่อทุกคนเนาะค่ะเนาะ อัดคลิปสั้นไปเมื่อกี้จิบไปสามวันกึกเพราะว่าเกียบหมดแก้วค่ะมาเติมกาแฟกันพอดี กาแฟหม้อก็พอดีหมดเนาะค่ะเนาะมา <coughs> ง่ายๆสบายๆเนาะค่ะเนาะ <coughs> โทษหลายๆค่ะ เป็นอัน เป็นหวัดเรื้อรังค่ะเอ้ยหั่นเป็นอันสองสองอาทิตย์ก่อนน่ะสามอาทิตย์แล้วเซาก็คือบ่เซาค่ะ <coughs> กลางคืนก็พันไออยู่เป็นเสลดเนาะค่ะเนาะเสลดก็พันนานเซาเด้อค่ะ แฟนเอ้ยเป็นอันทีหลังอันเซาไปแต่เหิงแล้วพันพันแข็งแรงก่อนหรือว่าสิหรือเอ้ยก็บ่รู้เด้อ <coughs> ปีนี้ก็มีแต่อันสุขภาพก็ สำหรับเอ้ยก็แข็งแรงดีค่ะ แต่ว่ามัน บางอย่างก็บ่บ่บ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะเนาะก็ต้องดูแลตัวเองอย่างเยอะว่างั้นเถอะปะ ก็ว่ากันไปตามอันนั้นบ่ได้จ่มเด้อค่ะเล่าสู่กันฟังบ่แม่นว่าอ้าเราจ่มแต่แต่เช้าบ่ค่ะบ่ได้จ่มแบบนั้น ก็คือคลิปกินกาแฟเนาะค่ะเนาะมานั่งจึ้งกับพันคลิปหรือก็นั่งจึ้งก็บ่บ่คักเนาะค่ะเนาะก็คุยกันไปนำเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แดดออกอากาศดีสดชื่นค่ะ <coughs> เอ้ยก็เอ็ดแต่ได้มื้อนี้ก็ได้ ตัดผมเมื่อแฟนค่ะเอ้ยก็เพิ่งแล้วไปอันสัก ชั่วโมงกว่าๆ ก็พากันอันเพิ่นก็ไปอาบน้ำเอ้ยก็ไปอาบทีหลังเนาะค่ะเนาะ เก็บหันเก็บนี้ตัดผมเฮอทีแรกว่าน่ะตัดตั้งแต่อันต้นอาทิตย์อะค่ะเพิ่นพอดีเพิ่น มีธุระไปซอยหมู่เอ็ดขัว <coughs> ยังบ่แล้วมื้อนี้ก็น่ะไปอีกค่ะกระทั่งอาทิตย์อีกเนาะค่ะเนาะ มื้อที่สามแล้วเด้อค่ะมื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้ไปสายแด่เพราะว่าตอนเช้าเพิ่นสิไปอันหาหมอฟันเพิ่น ก็เลยนัดไว้ประมาณสักบ่ายโมง เที่ยง เที่ยงครึ่งก็จักน่ะออกจากเรือนเอ้ยก็น่ะนั่งรถไปนำเพิ่นเอ้ยบ่ได้ไปดอกค่ะอันแต่ว่าเอ้ยน่ะไปเอาอันเมื่อวานเอ้ยซื้อของมา เอ้ยไปย่างห้างก็เลยซื้ออัน <coughs> รองเท้ามาให้แฟนเนาะค่ะเนาะ มาสี่คู่ค่ะ <coughs> บัดนี้สองคู่มันบ่มัก มันคนละโมเดลที่เพิ่นบ่ชอบก็เอ้ยก็นำไปคืนเอ้ยก็เลยนั่งรถไปนำเพิ่นจักหน่อยจักบ่ายโมงเอ่อจักเที่ยงครึ่งค่ะ จักหน่อยก็น่ะไปเอ็ดอันขนมปังกินกันแล้วก็ เที่ยงครึ่งก็ออกจากบ้านเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ไปหาหมอฟันแล้วพากันน่ะเลยไปหาหมู่เพิ่นก็เอาเสื้อผ้าไปอันเปลี่ยนอยู่เรือนหมู่นำเพราะว่า มันต้องได้ลงข้างล่างเพิ่นบอกเพราะว่าเพิ่นเจาะ เอ้ยก็เล่าไปแล้วล่ะค่ะคลิปที่แล้วพัน หมู่พันไปจ้ออันพนักงานอันขัวกับหมู่ หมู่อันเจ้าของเหือนพันไปจ้ออัน <coughs> สงสัยเอ๊ะนั่นเอ๊ะเราไปจ้ออัน อันนี้น่ะค่ะอันเครื่องทำความร้อน มันเป็นไส้ยางอยู่น้ำเตอเหือนเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็นึกว่ามันน่ะบ่ฮอด เพิ่นก็เลยเอาสว่านไปจ้ออันอาทิตย์ก่อนค่ะ เป็นเรื่องกันอัน ใหญ่เด้อค่ะ <laughs> ไปจ้อแล้วสายยางมันรั่ว สายยางมันรั่วเพิ่นเอ็ดบ่เป็นบัดนี้ เอ็ดบ่เป็นก็โทรมาหาแฟนเอ้ยตอนดึกค่ะ ตอนอัน ก็ตอนแลงว่างั้นแต่บ่แม่นตอนดึกตอนแลง ว่าเอ็ดสิเหลืออัน <coughs> เฮาน่ะเอ็ดสิเหลือเพิ่นว่าหั่นอันแฟนเอ้ยแล้วเออเฮาจังไปหามื้ออื่นเพิ่นบอก เพิ่นก็ ปิดอันอันนั้นเนาะค่ะเพราะมันเป็นสายยางมันมีน้ำที่ว่าความอุ่นอยู่นำใต้พื้นอันเนี่ยค่ะที่เฮาย่างอันน้ำเหือนเนี่ยค่ะ ไปจ้อแล้วมันเลิดรั่วมันรั่วบัดนี้เฮา เพิ่นก็นึกว่ามันน่ะอันสว่านมันน่ะบ่ฮอดเพราะว่ามันหนา มันเพราะบ่เป็นคือเฮาเว้าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาทำหลายปีแล้วก็บางครั้งมันก็ลืมแม่นไหมคะแฟนเอ้ยก็เลยไปเดินทั้งอาทิตย์แล้วค่ะ ไปอัน เมื่อวานนี้มาก็ดึกเด้อค่ะมาอันบ่ได้กินข้าวนำเอยซ้ำเมื่อวานนี้เพิ่นก็บอกก็แล้วค่ะ เพิ่นว่าเฮาเฮามาอันสายเด้อเพิ่นว่าบ่ต้องท่า ก็ กินข้าวอยู่เรือนอันหมู่ แฟนมาก็เอ็ดเอาหุงอาหารสั่งอันสั่งอาหารคนจีนมากินเพิ่นบอก ก็ก็สงสัยเมื่อยเมื่อวานนี้ก็มาฮอดก็มานั่งอัน กินไวน์กับเอยผู้ละแก้วเนาะค่ะเนาะตอนนั้น ตอนดึกแล้วตอน สามทุ่มกว่าแล้วเด้อค่ะมาฮอดเรือนค่ะ อาบน้ำแล้วก็เพิ่นก็เลยอัน นั่งอันเจ้าน้อยเลย คุยกันเจ้าน้อยเลยว่าเฮาน่ะเข้าไปนอนก็เป็นสี่ทุ่มกว่าเนาะค่ะเนาะ ก็แสดงว่าเมื่อยเอ้ยก็เลยขึ้นไปนำกันก็เลยอัน ตื่นมาตอนเช้าก็ ตัดผมบ่เฮาได้เด้อเพิ่นบอก ก็เลยมาตัดผมมาเพิ่นค่ะตัดผม ส่วนมากผมเอ้ยเอ้ยก็เป็นคนตัดให้เพิ่นมาหลายปีแล้วเนาะค่ะเนาะ เมื่อก่อนไปตัดอยู่ร้านร้านประจำค่ะแต่ว่าร้านประจำเพิ่นปลดเกษียณค่ะคนที่ว่าเพิ่นเคยตัดนำมัน ก็บ่ตีก็ยี่สิบกว่าปียี่สิบห้า ยี่สิบหกปีไปตัดอยู่อันมงหัน วันนี้คนที่ทำมันก็เลยอันเพิ่นเลิกทำ เพิ่นว่าเพิ่นปลดเกษียณเฒ่าเพิ่นบอกหั่น เพิ่นก็เลยเลิกทำก็เลยมาหาร้านตัดผมตอนใหม่ๆก็ หาหม้องหั้นหาหม้องนี้ก็มันบ่ถูกเจอเนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากันเด้อค่ะร้านตัดผมก็บ่แม่นว่าเพิ่นน่ะมาเฮออัน ยินหัวง่ายๆเนาะค่ะเนาะอันคันบ่ถูกเจอก็ เพิ่นก็เลยอันถามเอยตอนนั้นเพิ่นก็เลยตุ๊กตาตัวตัดผมเฮอเฮาได้หะ ได้ว่ะ <laughs> ได้อย่างเดียวเด้อค่ะเอ้ยนี่ <laughs> ลองเลยค่ะ เพิ่นก็ไปสั่งอัน อันนี้ใช้ม่วนๆเด้อฟังเด้อค่ะเด้อใช้เรื่องอันชีวิตนำครอบครัวเนาะค่ะเนาะ <laughs> ลางเทื่อก็คิดอยากหัวเด้อค่ะ ทั้งที่บ่เคยตัดเด้อค่ะ เอื้อยบอกเอื้อยตุ๊กตาก็บอกว่าได้ว่ะแต่เราบ่มีเครื่องบ่มีตรงเพิ่นเลยสั่งอันทางอินเทอร์เน็ตมาค่ะตอนนั้นเมื่อหลายปีที่แล้ว เป็นสิบกว่าปีแล้วเด้อค่ะเอื้อยตัดให้เพิ่นนี่ สั่งมาก็ เอาอย่างดีเพิ่นบอกอะ <laughs> เอาลองมาดูเพิ่นว่า ลองเทื่อแรกเนาะค่ะเนาะก็คักเลยเด้อค่ะก็คือเหมาะมือเพิ่นก็ถูกใจก็เลยตัดตั้งแต่หั้นมาเลยค่ะ บ่แม่นตัดเธอแต่แฟนเอื้อยนะคะบัดนี้อ้ายเขยมาก็ตัดเธอ หมู่มาลางคนเพิ่นก็มาตัดเธอเอื้อยก็เล็มเฮอเด้อค่ะเอื้อยก็ตัดเธอ ลางคนมาก็เฮอเอาตังเฮอน้องเอาเงินเฮอมันบ่บ่เอาว่ะเพราะว่าเราอัน ทำด้วยใจรักเนาะค่ะเนาะทำทำเพื่อที่จริงก็ทำเพื่อแฟนเอื้อยนั่นล่ะลางเทื่อเพิ่นมาเห็นเอ้าโตไปตัดผมอยู่ก็เลยคือทรงอัน อันนั้นแท้เพราะว่าอันแฟนเอื้อยก็หัวนี่เด้นี่เพิ่นว่าอันนี้เด้เมียเฮาตัดเธอ ลางเทื่อเพิ่นมาอะตัดให้เฮาได้ว่าลางเทื่อน่ะเอาเงินเงินวางเฮอน่ะค่ะเฮาก็บ่เอาเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันเป็น เพื่อนเนาะค่ะเนาะเป็นหมู่กันเป็นเพื่อนมาหากันมันผมยาวๆว่าเฮาก็ยังไปหาร้านตัดผมซี้ค่ะ ก็ถ้าน่ะเอาอีหลีก็ได้หลายตังค์เด้อค่ะแต่ว่าเอื้อยบ่ได้เก็บ อ้ายเขยนี่มาตัดเป็นประจำแล้วค่ะตัดจนทีแรกไปร้านตัดผม ไอ้อันนี้ใช้เรื่องอ้ายเขยเพิ่นมาเพิ่นมาไปร้านตัดผมอัน พนักงานตัดผมก็ว่าเอ้าผมตัวคือว่า ตัวไปตัดก็เหลือคือคือคักแท้เพิ่นว่าเพิ่นก็ใส่ให้ฟังเด้อค่ะเพิ่นเพิ่นก็ชม อันถ้าว่าเพิ่นไปเที่ยวเนาะค่ะเนาะเพิ่นเลยไปเข้าร้านตัดผม อัน น้องสะใภ้ตัวนี้เป็นช่างตัดผมมาก่อนบ่เพิ่นก็ เอื้อยก็คิดอยากหัวค่ะ จักแล้วเราบ่ได้เคยถามว่าเฮา เพิ่นก็ตัดให้เฮาอันเฮาไปตัดนำเขาหลายเทื่อแล้วเด้ล่ะว่า โอ้เอ็ดคักเพิ่นว่าอันเราอัน ตัดเป็นทรงดีเพิ่นว่าแล้วก็ ความสั้นความยาวมันเดี๋ยวนี้มันทันสมัยเนาะค่ะเนาะ เครื่องอันมือที่เฮาตัดผมนี่ก็ นะเอาสั้นก็ได้ยาวก็ได้มันเปลี่ยนกันได้ตลอดเนาะค่ะเนาะก็เลยอันนั้นเอ้ยก็เลยคิดอยากหัวเพิ่นก็ใส่ให้ฟังเด้อค่ะ เพราะว่าข้อโตการบ่ต้องมาเสียเงินให้เฮาแล้วเนาะอนาคตเพิ่นว่าเว้นแต่เฮาไปแล้วเขาบ่ได้อยู่เฮาจั่งมาอันตัดหาโตนำโตเพิ่นก็เพิ่นก็ เพิ่นก็เว้าตรงดีเด้อค่ะ เอื้อยก็เลยตัดให้แฟนเอื้อยมื้อเช้าเรียบร้อยค่ะก็ บัดนี้ก็กินกาแฟเนาะค่ะเนาะอันนี้เพิ่นก็ไปอันตะเลยเพิ่นอยู่โรงรถ สงสัยไปเอาอุปกรณ์น่ะเอาไปนำค่ะ เพิ่นว่าเดี๋ยวจักหน่อยพ้อกันเด้อโรงรถอยู่อีกอันอยู่อีกแฟลตหนึ่งค่ะอยู่อัน โรงอยู่นำอยู่นำเรือนเนาะโรงรถก็มีค่ะแต่ว่าอันอันนี้เขาก็เก็บอุปกรณ์ก็เอารถเข้าเนาะค่ะเนาะอีกโรงหนึ่งก็เพิ่นเป็นเครื่องเก็บเครื่องไม้เครื่องมือเพิ่นก็เต็มอยู่ค่ะอันนั้นก็ได้ กับจอดอันมอเตอร์ไซค์สองคันกับอันรถลากค่ะก็เต็มคือกันอีก เห็นว่าเพิ่นน่ะไปเอาอุปกรณ์เอาไปอันสำหรับทำงานมื้อนี้ มื้อนี้ก็น่าสงสัยน่ะมาอีกอันดึกคือกันค่ะ ก็บ่เป็นเตือค่ะ เอื้อยก็ไปเฮ็ดธุระเอื้อย แล้วก็จากนั้นเอื้อยก็นั่งรถบัสมาเฮือน มันสะดวกค่ะ เท่ซะไม่มีหรอกค่ะ สะดวกสบายบ่ต้องไปคอยระวังซ้ายขวาคนข้ามถนนอัน หรือว่าอันรถอันมอเตอร์ไซค์อันจักรยานเนาะค่ะเนาะ เอื้อยว่ามันเท่ซะไม่มีค่ะ นั่งรถบัสสบายใจค่ะ ดูทางดูทางเบิ่งดูทางชมเมื่อวานเอื้อยก็เอื้อยก็มักเด้อค่ะ เอื้อยไปดีอยู่ ก็เพราะว่าเอื้อยชอบอันย่างห้างแฟนเอื้อยเพิ่นบ่มักเพิ่นหุนหวย เพิ่นว่าเราบ่มักเรารำคาญเพราะว่าอันคนไปแฮงแล้วอัน มีแต่เสื้อผ้าเป็นอันซีกเป็นซีกอยู่เป็นอันห้อยไปเนาะจักหนาวอันเหลือเพราะว่าโอ้เฮาเฮาบ่เพิ่นก็บ่ได้ไปมายาวนานนะคะเว้นแต่ว่าไปอันนั่งดื่มอันตือก็มันก็อีกแบบเนาะค่ะเนาะเอื้อยก็ไปตามสไตล์เอื้อยค่ะ ถ้าว่าอันบ่ได้ไปท่าเรือค่ะเอื้อยก็ไปอัน ไปย่างผ่อนคลายเนาะค่ะเนาะก็คำเฮาเป็นแม่หญิงว่างั้นเถอะปะอันแฟชั่นอันเตอใหม่ๆก็อยากเห็นนำเขาเนาะค่ะเนาะอยากไปเบิ่งปีนี้แต่งโทนหรือแต่งสีหรือซี้ค่ะก็บ่แม่นว่าน่ะไปตามเพิ่นหมดดอกค่ะ มันก็เฮาก็เอาตามสไตล์ของเฮาเนาะค่ะเนาะอันแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลว่างั้นน่ะปะถ้าวัยรุ่นเนี่ยก็โอ๊ยก็อะคนมากดกิ่งแล้วเอ้ยน่ะไปอันเปิดให้ฟังก่อนนะหวัดดีค่ะ